เกิดอะไรขึ้นคุณแม่ลิซ่า blackpink ลบ IG ทิ้งทำแฟนทั่วโลกช็อกหนัก ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับช็อกไปตามๆกัน เมื่อล่าสุดอินสตาแกรมของคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของลิซ่า blackpink ได้ถูกปิดตัวลงแล้ว โดยเมื่อกดเข้าไปก็จะพบกับข้อความขออภัยเพจนี้ไม่พร้อมใช้งาน งานนี้หลายๆ คนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ก็มีบางส่วนที่คาดเดาว่า อาจเป็นเพราะมีแอนตี้แฟนเข้ามาแสดงคอมเมนต์ในทางเกลียดชังถึงลิซ่าหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่มีรายงานว่า คุณแม่ได้เดินทางไปชมโชว์คาบาเร่ชื่อดังในกรุงปารีสอย่าง Crazy Horse Paris รอบสุดท้ายของลูกสาวด้วยตนเอง ซึ่งคุณแม่ก็โดนชาวเน็ตต่างชาติไม่พอใจกับการตัดสินใจขึ้นโชว์ของลิซ่า พากันมาถล่มหนักกว่าเดิม พร้อมแสดงความคิดเห็นต่อต้านต่างๆ นานา จากเหตุการณ์ดังกล่าวหลายๆ คนเชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณแม่จิตทิพย์ตัดสินใจปิดอินสตาแกรมทันที เพราะคุณแม่ได้ชื่อว่าเป็นแรงกำลังใจสำคัญที่ผลักดันให้ลิซ่าได้ทำในสิ่งที่เธอรัก